สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดโพธาราม
โรงเรียนวัดตโปทาราม โอสถานุเคราะห์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่ 14 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 19 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 408 คน ปัจจุบัน นางขวัญเรือน สะและวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายณรงค์ โคตรมณี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดตโปทาราม มีแนวคิดในการบริหารจัดการ คือ การทำงานแบบมีส่วนร่วม โดยการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติของบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย รูปแบบการบริหารงาน โดยใช้ตะโปสมาร์ทโมเดล ดังนี้ T เทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีบริหารจัดการสถานศึกษาและการเรียนการสอน เช่น การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ AMAT Microbit Canva Facebook Telling Story A Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ยกตัวอย่างเช่น การเรียนรู้วิธีการทำข้าวหลามในตำบลบางพระ การเรียนรู้วิธีการชงกาแฟจากร้านกาแฟพิทักษ์โลก รวมถึงศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ ในโรงเรียนวัดตโปทาราม P Participation ประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษาระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และภาคีเครือข่าย โดยโรงเรียนวัดตโปทาราม มีการประชุมผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ และมีการร่วมมือกับชุมชนในการจัดการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ O Operation บริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน มีการประชุม วางแผน พัฒนาหลักสูตร และพัฒนาการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ S Sufficiency Economy ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สืบสาน รักษา ต่อยอด มุ่งสู่วิถีอารยเกษตร M Moral ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ A Achievement เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ได้รับการยอมรับและเป็นแบบอย่างด้านการจัดการศึกษาที่ประสบความสำเร็จ R Research จัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการวิจัย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ T Teamwork สร้างวัฒนธรรมองค์กร ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข และมีคุณภาพ จากการปฏิบัติตามหลักการดังกล่าวนำไปสู่ผลลัพธ์ 4 ด้าน ดังนี้ Smart School กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สร้างวัฒนธรรมองค์กร การพัฒนาแบบมีส่วนร่วม เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดตะโปธาราม เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่ความเป็นพลเมืองดิจิทัล มีทักษะอาชีพ รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อัตลักษณ์โรงเรียนวัดโปธาราม โอสถานุเคราะห์วิทยา เป็นโรงเรียนวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง และมีเอกลักษณ์คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
Smart Administrators ผู้บริหารเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน มีการใช้ ICT ในการบริหารจัดการ พัฒนาตนเองให้ก้าวทันเทคโนโลยี กำกับติดตาม ให้คำปรึกษา แก่เพื่อนครู ผู้เรียน และผู้ปกครอง Smart Teachers พัฒนาครูให้เป็นครูยุค ICT สนับสนุนครูเป็นนักสร้างสรรค์นวัตกรรมการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และมีความสามารถด้านการสื่อสารด้วยภาษาต่างประเทศ Smart Students ผู้เรียนสื่อสารได้ ใช้เทคโนโลยีเป็น มีทักษะการทำงาน และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นพลเมืองดีของชาติ มีคุณธรรม สืบทอดวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ จากการดำเนินงานด้วยรูปแบบตะโปสมาร์ทโมเดล มีผลให้โรงเรียนวัดตะโปธารามได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการ การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดส์ ระดับชาติที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลระดับเหรียญเงิน ระดับภูมิภาค ในการประกวดผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2565 ได้รับพระราชทานตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปี 2566 ถึง 2570 ได้รับรางวัลโครงการวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ประจำปี 2566 ระดับสพฐ รางวัลสถานศึกษาสีขาว รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 1
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัศวินครับ อยู่โรงเรียนนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาอยู่โรงเรียนนี้ บรรยากาศก็ดีแล้วก็ชอบโรงเรียนนี้มากเลยครับ กีฬาก็มีให้เล่นเยอะแยะมากมาย